เราทำส้วมทำอะไรเดินอ่ะ
Ja, ze in Europa ook maar niet.
เออเหมือนกันนะบ้านเราก็พม่าไงนะ
ใช่
แล้วก็มีอะไรอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่ใช่พม่าอย่างเดียว
มีไอ้นั่นหรือเปล่ากัมพูชาเขมรน่ะ
เดี๋ยวนี้ อันนี้นะ
ฮะปังปังปังเหรอ
มีเวียดนาม
โอ้
Ja.
พม่า ยวนมอญ
Uh, Lao.
ใหญ่
ลาว
Uh.
ไหนปังเลยเหรอ
เยอะ
แต่เขาไม่ให้เขาไม่ให้พวกอพยพมาอยู่บ้านเรานะ
เวียดนามพม่ายวนมอญลาวแต่
Mon, Mon อะไร Mon.
มอญอะคนมอญ
มอญที่อะไรนะ
Wie is dat? Mon.
ยวนหรือเปล่าไม่ใช่ยวนนี่มันเขมรนะ
มอนเศร้า
แต่ เวียดตอนเนี้ยที่ดีที่สุดอะคือเวียดนาม
อ๋อเวียดนามมาดี
คนนิยมจ้างเพราะว่า
เพราะแมนซันวิวภาษาเวียดนาม
เพราะว่าคนเวียดนามอะ ตอนนั้นค่อนข้างไว้ใจได้
พูดไทยได้ป่ะ
ค่อนข้างไว้ใจได้
มาเรียนเมืองไทยพูดไทยเวียดนาม
คนเวียดนามคือไว้ใจได้ประหยัด
อ๋อเวียดนามมาแต่เล่าอ่ะคุณเมีย
ใหญ่
ไหนปังปังไหนตรงไหนลูก
เวียดนามแต่เล่าเนี่ย
ไหนไหนบ้าง
ตรงไหน ไหนไหนมันดังปังตรงไหนหนูร้องเหรอ
ทำดิทำไง
พวกเขมรน่ะเขมรที่ว่าอยู่กัมไอ้กัมพูชาเขมรเนี่ยมันไม่มีไม่ให้ไม่ให้คนอยู่เขมรไม่ดีนะขี้โกงนะ
เออปอนร้องเลยเหรอลูก
ไม่รู้ว่าทำงานดีหรือเปล่าไม่รู้ว่านี่เป็นบ้านบ้านเราเขาไม่รับพวกอพยพเนี่ยดูในหนังเมื่อไหร่ที่ว่าของเยอรที่ว่าไปอยู่เยอรมันอ่ะคุยดูว่าของต่างประเทศที่คนคนอพยพโดนสงครามไอ้ซีเรียซีเรีย
เดี๋ยว เดี๋ยวจีจีจี ได้จี
ที่มันมาที่มันแต่แต่ว่าอะไรนะเมืองไทยเราอ่ะเขาไม่เขาบอกว่าเขาไม่เอาเขาไม่เอาพวกต่างพวกอพยพมาอยู่เมือง
เอาไม่ให้ จีผมว่าจะมาให้มาให้
อ๋อไอ้พวกไอ้นั่นโรฮิงญา
เรา อืม เหรอ
ชาวโรฮิงญา
โล โลวิญญาโหด
อืม อะไรมันประเทศอะไร
เขาเขาคือชนเผ่าอะ
เออ
คล้ายๆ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 พวก เด็กดอยอะคล้ายๆเด็กดอย
แล้วพวกไอ้พวกเนี้ยมันอพยพมาหนีหนีมาแอบอยู่เนี่ยเขาให้อยู่มาบ้านเราอะพวกคนเวียดนามพวกอะไรสมมติว่าไม่เคยมา
แม่ไม่ต้องถ่ายหนู ไม่ชอบ อะไรนะ
ถ่ายหนังเหรอ
ใช่ไหน
แม่แม่
Ja, maar in Nederland ook heel veel uh, uh, mensen die nog niet aan het werk kunnen komen.
บ่รู้เรื่อง
ไหนลุงลุงว่าไงเดี๋ยวดู ลุงลบก่อน
Het raarste is ook dat het hetzelfde gaat, gaat worden als in Nederland.
ลุง ลบไหนเป็น ชวนลุงลบเลย
Hè?
ลุงลบ
Veel van het buitenland, omdat het eigenlijk
อาหาลุงลบก่อน
eh, zogenaamd duur wordt.
โอ้ โหเก่งจังเออฮือ
Zo vandaar halen we mensen uit het buitenland.
ใช่ใช่ ก็เหมือนที่เนี่ยที่ปุ้ยบอกอะ
Hetzelfde met Tim, toen, toen de tijd toen ze daar in, in uh, wat weer bij de overheid werkten,
อืม
waren ook al heel mensen die schoonmaken aangegeven.
เมื่อก่อนติ๋มทำเห็นไหมเอาตอนหลังอะไรไหมเอาคนถูกมาทำ
เฮ้ยอย่าเฮ้ย
เอาคนที่บริษัทที่รับเหมาอะนะมันถูกหน่อยนะติ๋มก็เลยไม่ต้องทำก็ดีเพราะว่าเขาได้เขาเอาถูกไง
แต่
มันได้เอาไม่เอาประจำไงเห็นไหมเอาแบบว่ามันเหมามาทำของบริษัท
ครับ จะไปได้ไงเล่า
กูแบบว่าของหรือวางนั้น